กลับมาพบกันครับในวันพุธครับอยู่ในเดือนธันวาคมครับของ Boxing Day วันที่สองครับกันอยู่ผมเหมือนเดิมครับเติ้ลบอลทูเดย์ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงกันบ้างทุกคนครับหน้าช่องนี้เนี่ยมองบนแมนซิตี้หน้าเดียวทุกคนครับไม่ต่อไม่ลองทั้งนั้นเลยครับถ้าผมจะไปเนี่ยผมลองจริงๆแฮนดิแคปเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังในหน้าไลฟ์สดครับเมื่อวานเนี่ย มันมีหลายข้อมากๆครับที่ย้อนแย้งจริงๆครับซึ่งแมนซิตี้เนี่ยออกนำถึง ห้าหนึ่งอ่ะทุกคน สุดท้ายครับโดนทางด้านฟูลแลมครับไล่แบบ ไล่แบบสุดมันจริงๆครับโคตรมันเลยครับเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่ามีสกอร์เกิดขึ้นเยอะถึงเก้าประตูครับเราเนี่ยไปตั้งแต่ สองจุดห้า แล้ววินตั้งแต่ครึ่งแรกเลยด้วยเนาะเอาเมื่อวานเนี่ยเขายิงด้วยนะครับกับพี่ทุกท่านครับที่ตามตัวในช่องมาสู่แมนซิตี้ตั้งใจเนี่ยก็หวานเจี๊ยบกันไปสดชื่นกันไปครับ แล้วสู่วันนี้เนี่ยหนึ่งคู่ครับที่ก็สามารถให้ครับ แม้ว่ากำแพงเนี่ยของวันนี้เนี่ย Boxing Day ครับจะมีการขยับปรับลงก็จริงนะครับและอย่างเนี่ยพวกเขาเนี่ยเหนื่อยจากเกมที่ผ่านๆมาเห็นได้ชัดมากเลยเนาะแต่เนี่ยครับ มันคือเกมในบ้านของพวกเขา บ้านพวกเขาจริงๆครับซึ่งมันคือ signature และอย่างผลงานที่ผ่านมาเนี่ยคือไร้พ่ายชนะรัวเจ็ดเกมติด ซึ่งวันนี้เนี่ยเจอกับทีมที่แบบว่าผลงานเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วด้วยครับจึงมีโอกาสที่วันนี้เนี่ยจ่าฝูงอาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนครับด้วยการชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูขึ้นไปครับ วันนี้เนี่ยไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตอนที่สองครึ่งครับอยู่ที่คู่ของจ่าฝูงอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับรับการมาเยือนด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางนั่นเองครับทุกคนครับ วันนี้บอกตรงครับว่าเถียงไม่ออกทุกคนครับ เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยดูจากรูปเกมที่เจอเชลซีใช่ไหมครับ ทำแต้มหล่นเป็นสองแต้มครับจากเชลซีเดี๋ยวโดนแดงก่อนเลยครับแต่ว่าเชลซีเนี่ยออกนำก่อนสุดท้ายอาร์เซนอลเนี่ยก็มาตามตีเสมอครับพวกเขาเนี่ยบอกตรงเลยครับว่าดูเหนื่อยล้ามากๆครับ มีทั้งฟอร์มที่เชื่องช้าครับในเกมคืนนั้นลูกทีมอาร์เตต้าเนาะ ซึ่งมันเป็นผลจากการที่ลงแข่งขันมาที เจอสเปอร์ชนะสเปอร์ขาดเจอบาเยิร์นก็ชนะบาเยิร์นขาดมาเสมอสิงห์บลูทีมลุ้นแชมป์ แต่ก็ยังรักษาครับแบบว่าห่างแบบสบายๆอยู่ห้าคะแนนทุกคนครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยกำลังอยู่ช่วงที่ดีครับ ดีมากๆครับกับฟอร์มในบ้านตัวเองนะ แต่ว่าผลงานเกมเยือนพึ่งน้อยเนี่ยกลับเป็นจุดอ่อนอย่างเห็นได้ชัดครับ พวกเขาแพ้มาห้าเกมจากหกเกมหลังสุดที่ลงเล่นเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยสักเกมครับนับตั้งแต่ปีสองสี่แปดหนึ่งทุกคนพุทธศักราชนะครับสองสี่แปดหนึ่งยันตอนนี้ครับ อีกอย่างเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยชนะติดต่อกันในบ้านมาเจ็ดเกมติดแล้วครับทุกงานครับเสียเพียงสองประตูครับทุกคน เสียเพียงสองลูก ยิงได้ถึงสิบแปดประตูครับ โอ้ซึ่งมันเป็นภาพที่แบบว่าโอ้โหคืออาร์เซนอลเนี่ยไว้ใจได้เลยในบ้านตัวเองครับ แม้พวกเขาเนี่ยจะมีอาการเหนื่อยล้าบ้างครับจากการลงเล่นที่ผ่านมาก็ตามนะครับแต่เนี่ยมันคือเกมในเอมิเรตสเตเดียมทุกคนครับ นั้นแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากกว่าทุนเดิมครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับภาพรวมครับแล้วก็ปัจจัยหลักต่างๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลพวกเขาเนี่ยจะเปิดบ้านครับคว้าชัยเก็บสองคะแนนครับด้วยการชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูขึ้นไปทุกคนครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยครับแต่ว่าผลงานในบ้านก็สามารถเอาตัวรอดได้ตลอดทุกๆเกมครับวันนี้แม้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะมีผลงานที่ดีในบ้านตัวเองครับแต่ว่าเกมเยือนเละเทะไปหมด ซึ่งวันนี้เจอกับทีมที่เหนื่อยล้าแต่ว่า พักผ่อนแล้วมา สามสี่ วันเนาะก็คิดว่าวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลครับได้ลุ้นเป็นสองมากกว่าอยู่รองในหน้าของเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนครับวันนี้หนึ่งตัวจัดหนักจัดเต็มครับจัดไปที่หน้าของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับทีมลุ้นแชมป์วันนี้อาร์เซนอลตั้งใจครับชาวตามท่านสวัสดีครับ